สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ มาดูปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ค่ะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใบแรกค่ะ ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ใบแรกบอกว่า ใบนี้ความเศร้า คู่เสีย อุปสรรคปัญหา มีปัญหาความทุกข์ในเรื่องความรักนะคะ ผิดหวังเสียใจใบต่อมาค่ะ เป็นคู่ คู่บุญ คู่สร้างคู่สม ทำบุญร่วมกัน เป็นคู่สุข ใบต่อมาค่ะ ครอบครัว มีความสุขในครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวเล็กๆนะคะ พ่อแม่ลูก ความสุขเดินทางไปด้วยกัน ใช้ชีวิตมีความสุข ครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นนะคะ ดูรอบข้างมีความสุข ท้องฟ้า สดใส ชีวิตที่สดใส ในหัวข้อปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ เหมือนปาฏิหาริย์ครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขเป็นคู่บุญ เหมือนคุณเคยทุกข์มีอุปสรรคปัญหา เป็นคู่ที่เสียที่ที่มีแต่ทุกข์นะคะ จะพบกับความสุขเป็นคู่ที่ดี จะเป็นคู่บุญ คู่บารมี ทำบุญร่วมกัน พบเจอคู่บุญก็ได้ค่ะ คู่บุญ คู่บารมี คู่ที่ดี มีความสุขในการใช้ชีวิตครอบครัว ผ่านพ้นจากคู่ที่ไม่ไม่ดีนะคะ มีแต่เสียหาย ทำให้เสียหาย ทำให้ทุกข์ลำบาก พากันไปในทางที่เสีย ค่ะความเศร้าความทุกข์ ความมืดมนหมองมัว มัวหมองคุณจะพบคู่ที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่น ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะพบคนที่ดีนะคะมีความสุขใบต่อมาค่ะ เหมือนเหมือนไพ่จะบอกถึงเกี่ยวกับปาฏิหาริย์รักในหัวข้อปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ค่ะคุณเคยทุกข์เคยเศร้าเสียใจเสียหายกับความรักที่ไม่ดี คุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุข พบแสงสว่างสดใส ใบนี้ความมืดมัวหมองหม่น ใบนี้แสงสว่าง ชีวิตที่สดใสมีความสุขแล้วค่ะจะพบคู่ที่ดี หรือเปลี่ยนแปลงไปเป็นคู่ที่ดีได้มีคู่ที่ดี ใบต่อมาค่ะ ใบนี้จบรักๆเลิกเลิก เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมวางแผนที่จะมีคู่คู่ที่ดีคนที่ดีนะคะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะวางแผนเตรียมพร้อมที่จะมีลูกมีครอบครัวมี อบอุ่นไปด้วยกัน วางแผนชีวิตไว้ ที่ดี แต่ใบนี้ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ อันนี้เสียแล้วก็จะพบสิ่งที่ดีๆแล้วค่ะ ผ่านพ้นอุปสรรค ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ มุ่งหวังมุ่งหมาย ตั้งใจไว้มุ่งมุ่งมุ่งหวังสิ่งที่คุณมุ่งหวังปรารถนา ครอบครัวที่อบอุ่นรักที่ดีมีความสุขรักที่สดใส มีครอบครัวใช้ชีวิตที่อบอุ่นนะคะมุ่งหวังมุ่งหมาย วางแผนไว้ ที่คุณคิดวางแผนการต้องการ ที่อบอุ่นนะคะเนี่ยใบสองใบนี้ต้องการเหมือนการ รักๆเลิกเลิกการจบจากอุปสรรคปัญหามีปัญหาอยู่ตลอด ใบนี้ ก็จะดีขึ้นนะคะจะพบที่ดีแล้วมาเปิดไพ่ดูต่อไปค่ะ ใบต่อไป ความทรงจำ ความทรงจำที่ดีๆ เหมือนอดีตที่ผ่านมาความเสียหายความทุกข์ก็จะเป็นแค่ความทรงจำ ที่ดีๆนะคะ ความทุกข์ปัญหาคู่ที่เสียแต่ก็เป็นเหมือนจะทำให้เป็นความจำที่ดีๆไว้ดีๆ จะเป็นแค่ความทรงจำนะคะ เหมือนเนี่ย อดีตที่เสียหายเป็นความทรงจำ แต่เป็นจะทำให้เป็นความทรงจำที่ดี ที่คอย เหมือนเตือนเรา คอยสอน คอยบอกเราให้เป็น เรื่องที่ไม่ดีนะคะ จะทำให้เป็นความทรงจำที่ดีๆของเรา ไว้เตือน แล้วคุณจะพบคู่ที่ดี ใบต่อมาค่ะ นี่ค่ะ ท่องเที่ยว งานเทศกาล ปรับตัวปรับความเข้าใจกัน มีความสุข พูดคุยกันไปในทางที่ดีเนี่ยค่ะ เป็นคู่ที่ดี ทำบุญด้วยกัน เดินทางท่องเที่ยว เที่ยวงานเทศกาล ชีวิตมีความสุข พูดคุยไปด้วยกัน ปรับความเข้าใจกัน เริ่มต้นชีวิตไปด้วยกันนะคะ เป็นคู่ที่ดี มีครอบครัวไปด้วยกัน ใบต่อมาค่ะ ใบนี้ ความเศร้า ความเสียใจ ผิดหวัง ทุกอย่างที่ไม่เป็นไปตามแผน ก็จบไปแล้วค่ะ พอใบนี้ความจบแล้วก็จะมีแต่ครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุข ใบต่อมาค่ะ แฟนคลับ เหมือนมีคนรัก คนแอบชอบคุณอยู่นะคะ สิ่งที่ดีๆรออยู่ เหมือนแฟนคลับ คอยช่วยเหลือ ในหัวข้อปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ นี่ค่ะ มีคนคอยลุ้น คอยเชียร์ คอยเวลาคุณทุกข์เขาก็ทุกข์ เวลาคุณสุขเขาก็สุขด้วย เป็นเหมือนแฟนคลับ คอยตาม คอยห่วง มีคนที่ดีๆคอยตามคุณอยู่นะคะ หรือไม่คนที่รักๆเลิกๆจบกันไป ก็จะดีกันได้ วางแผนชีวิตไว้ด้วยกัน ใบต่อมาค่ะ ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ นี่ค่ะ พัฒนาความรักมาขอความรัก ใบนี้วางแผนชีวิตเตรียมพร้อมที่จะมีครอบครัว มีลูก ชีวิตที่อบอุ่นที่ดีนะคะ คุณจะเจอคนที่ดี มี มีคู่ความรักหรือคนที่มีความทรงจำที่ดีๆต่อกัน สิ่งที่ดีๆ มา มาขอความรัก เป็นความรักที่ดีๆ ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ คุณเคยทุกข์เคยเศร้าเสียใจ ที่ผ่านมานะคะ เนี่ยใบนี้เสียหายมากเลย ก็จะเป็นแค่ความทรงจำ คุณจะมีชีวิตใหม่เนี่ยชีวิตใหม่ การท่องเที่ยวเทศกาล การพบคนที่ดี เป็นคู่บุญ มีความสุข วางแผนชีวิตมาขอความรัก เคย เคยเสียหาย เคยเศร้า ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน มันจะไปในทางที่ดีได้นะคะ เพราะมาคู่กันกับ ไพ่ของการ ครอบครัวที่อบอุ่น การเริ่มใหม่ บางคนบางท่านก็คนรักๆเลิกๆนะคะ กลับเข้ามา เป็นรักใหม่รักที่ดีมีวางแผนเนี่ยเตรียมพร้อม แล้วมาขอความรักพัฒนาความรักเป็นครอบครัวที่อบอุ่น หลังจากที่ เป็นคู่ที่เสียไม่เป็นไปตามแผนมีความทุกข์นะคะ กลับเข้ามา หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณไม่รู้ คอยลุ้น คอยดู คอยเชียร์คุณเหมือนแฟนคลับ แล้วเขาจะมาขอความรัก มองได้กว้างๆหลายรูปแบบนะคะ แต่ดูชีวิตคุณก็จะพบ สิ่งที่ดีมีความสุขนะคะ อดีตที่ผ่านมาก็เป็นความทรงจำที่ดีๆนะคะ ความทุกข์ความเสียใจก็เป็นความทรงจำที่ดี ที่คอยเตือนคอยเป็นความทรงจำให้เรา แล้วคุณจะพบกับสิ่งที่ดีๆ หรือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้นะคะ จากเป็นคู่เสีย คู่เสีย ปัญหากันผ่านมาเคยเศร้าก็พัฒนาปรับปรุงไปในทางที่ดีนะคะ เหมือนไพ่จะบอกไปในทางที่ดีนะคะ คุณจะมีความสุข เป็นคู่คนที่ดีมาขอความรักได้พัฒนาความรัก วางแผนชีวิตที่อบอุ่นไปด้วยกันนะคะ เตรียมพร้อม มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ วันนี้ปรับความเข้าใจกัน ทุกอย่างก็เป็นความทรงจำหรือคนในความทรงจำ มองได้กว้างๆแต่โดยรวมชีวิตคุณจะไปในทางที่ดี เจอคู่บุญคู่บารมี ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ความเศร้าความผิดหวังก็จะเป็นแค่ความทรงจำ ใบต่อมาค่ะ นี่ค่ะ วางแผนชีวิตไปด้วยกัน มีความสุขครอบครัวที่อบอุ่น เดินทางใช้ชีวิต เดินทางไปด้วยกัน ครั้งเดียวไม่พอ รักมากๆ เฝ้า เฝ้าดูแล คอยห่วงใยช่วยเหลือกันนะคะ คุณจะพบรักที่ดีๆนะคะ รักคุณที่เป็นคุณ จะมีคนที่เข้ามาเนี่ยค่ะ รักคุณที่เป็นคุณ ขอความรักปรับ ความเข้าใจกันได้ แต่ดูเหมือนไพ่จะบอกไม่ก็เป็นคนใหม่ หรือไม่ก็เป็นคนที่เคยเสียหายก็ปรับความเข้าใจกันได้ เข้าใจกันได้ หรือบางคนบางท่านก็เป็นคนใหม่ไปเลยนะคะ เนี่ยเขาเฝ้ามองแอบมองเป็นแฟนคลับ คอยดูคุณอยู่ คอยห่วง มีคนห่วงใย ช่วยเหมือนคุณทุกข์เขาก็ทุกข์ คุณสุขเขาก็สุข คอยห่วงใย ลุ้นชีวิตคุณ คอยดู เหมือนแฟนคลับ เฝ้ามอง เฝ้าห่วง เฝ้าห่วงอยู่ห่างๆ ไม่เปิดเผย ไม่ต้องการผลตอบแทน การตอบแทนนะคะ ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เป็นแฟนคลับ มีความสุขที่ได้เห็นชีวิตคุณ ก็จะมาขอความรัก พบกับสิ่งที่ดี มีความสุข รักคุณที่เป็นคุณ วางแผนชีวิตเตรียมพร้อม มีครอบครัว ไปในทางที่ดีนะคะ ในหัวข้อปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ คุณจะมีความสุข ความรักที่ดีๆเข้ามาแล้วค่ะ จะพบคู่บุญ คู่บารมี ความทรงจำที่ไม่ดีก็จะเป็นความเอาเป็นความทรงจำที่ดีๆ แล้วก็จะมีความสุขต่อไปค่ะ เป็นคู่บุญ จะมีคู่บุญ คู่บารมี คู่ที่ดี มาขอความรัก พัฒนาความรัก ครอบครัวที่อบอุ่นสดใสต่อไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ